เออหลวงพี่ต๋องเห็นว่ามาอยู่ในถ้ำแล้วคิดยังไงถึงมาอยู่ในถ้ำครับ
ก็ ถ้ำสถานที่แห่งนี้เป็นที่ฝึกปฏิบัติของครูบาอาจารย์
ครับ
ตัวผมเองมัน คือในความรู้สึกมันกลัวความมืด
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าในถ้ำเนี่ยมันเป็นที่ ที่ที่จะแก้ ความรู้สึกนึกคิดของเราอะไรเงี้ย
อืม
เพราะว่า ในเวลาที่เราอยู่กลางวันที่มันมีแสงแดดส่องเนี่ย เราก็รู้สึกปกติ กับการดำเนินชีวิตอยู่ แต่ว่าถ้าเราอยู่ในที่มืดๆเมื่อไหร่ มันก็จะรู้สึกว่ากลัวความมืด
อืม
แต่การที่เรามีอยู่ในถ้ำเนี่ยมันไม่มีกลางวันไม่มีกลางคืนมันมีแต่ความมืดมิดที่เราต้องเผชิญแล้วก็อยู่กับมัน ผมก็เลยรู้สึกว่า <coughs> ก็อยากลองดูสัก
ครับ
สักสองสามวัน
แล้วที่นี่เป็นที่ที่ครูบาอาจารย์เคยมานั่งอยู่ที่นี่ใช่ไหม
ใช่ครับก็เลยครับรู้สึกว่า ก็ อย่างน้อยก็ได้ตามรอยปฏิปทาของครูบาอาจารย์
อืม
ก็ ก็รู้สึกหวั่นๆอยู่ ทุกคนเข้าไปก็เดี๋ยวก็ต้องอยู่คนเดียวแหละ
ครับ อืม
แต่ว่าอารมณ์ที่ตั้งที่อยู่ตรงนี้ก็ อย่างน้อยก็ได้มีพื้นฐานมาจากการอยู่กับศพ
ครับ
แล้วก็ครูบาอาจารย์ก็เคยให้กรรมฐานไว้
ครับ
แต่วันนี้ครูบาอาจารย์ไม่อยู่ก็ต้องก็เสียเอ้ยต้องค้นคว้าหาด้วยตัวเอง
ผมก็อนุโมทนาบุญด้วยนะที่ได้มาอยู่แบบนี้แล้วก็ เห็นว่ามีพี่มีความตั้งมั่นแล้วก็ดีมา ตามปฏิบัติธรรม ปฏิปทานของครูบาอาจารย์ด้วยแล้วก็อย่างหนึ่งผมก็ภูมิใจแหละทุกคนที่ ที่ปฏิบัติมา ที่มาอยู่ที่นี่ด้วยอะไรต่างๆก็เห็นว่าที่นี่ก็สงบนะ ขัดจากผู้คนห่างจากที่วัดเรา เป็น สิบโลเหมือนกันนะ
น่าจะถึงอยู่ใกล้อยู่
ครับ
ถ้าจะกลับวัดก็ต้องว่ายน้ำอย่างเดียวแล้วเนี่ยไกลมาก
ครับก็คงไม่สามารถที่แบบเดินทางกลับวัดได้เลยนอกจากต้องว่ายน้ำอย่างเดียวนะครับ
ใช่ เพราะว่าตรงนี้ก็เป็นเกาะเหมือนกันแต่ว่าในเกาะนี้มันเป็นถ้ำ
อืม ที่นี่พระครูบาอาจารย์เคยมานั่งที่นี่เป็นสองสามเดือนนู่นใช่ไหม
ใช่ครูบาอาจารย์อาจารย์เคยเล่าให้ฟังว่าเคยมางดอาหารอยู่ที่นี่หนึ่งร้อยกับอีก สองวันมั้ง
อืม
ไม่ไม่กินไม่ไม่กินอาหารอยู่แต่ในถ้ำอย่างเดียวเลยอยู่กับการฝึกปฏิบัติ
ครับ
ส่วนเรื่องของรายละเอียดที่ท่านฝึกปฏิบัติแล้วท่าน มีอารมณ์อะไรยังไงก็ท่านก็เคยเทศไปแล้วอะไรเงี้ย
ครับ
ผมก็แค่เป็นเศษเล็กๆน้อยๆที่ได้ตามรอยครูบาอาจารย์แล้วก็มาลองทำดู
ครับ ผมก็อนุโมทนาเลยก็เพราะว่าผมก็เป็นช่วงนี้ก็เพิ่งออกจากกับกับโอหารเหมือนกัน
<laughs> อย่างผมอยู่ในถ้ำเนี่ยผมก็รู้แล้วว่าผมจะต้องเจอเขาเรียกว่าพระอาจารย์ท่านเคยบอกว่า อ่า มันจะเปลี่ยนโจทย์ไปเรื่อยแต่ว่าคำตอบคืออันเดียวกัน
อืม
อย่างผมอยู่ในถ้ำเนี่ย สิ่งต่อไปที่ผมจะต้องเจอหลังจากที่เพื่อนพี่น้องกลับไปเนี่ย ผมจะต้องเจอคืออาการเวทนาต่างๆที่ตัวเองต้องอยู่คนเดียวในถ้ำมืดๆ แล้วต้องมันจะโหยหาเวทนาต่างๆที่มันเคยอยู่กับเพื่อนพี่น้องเนี่ย
อืม
มันจะเกิดการประท้วงขึ้นมาเพื่อให้เรา ต้องทำให้ลงร่องสัญญาเดิม เพราะนั้นผมเห็นถึงความสำคัญว่านักบวชเราถ้ามันบวชมาแล้วยังอยู่ในร่องสัญญาเดิม ก็เขาเรียกว่าอยู่ด้วยความเป็นกามสุขัลลิกานุโยค
อืม
แต่ถ้าเราอยู่ด้วยความ ที่ ไม่ชอบใจ กับที่เดิมๆ
อืม
สถานที่อย่างเนี้ยเราก็ไม่ชอบใจเหมือนกัน แล้วเราก็รู้สึกว่ามันผิดจากสัญญา แต่เราก็ต้องอยู่เพื่อการเพื่อบิดสัญญาจากที่เรารู้สึกว่าเราชอบใจนะให้อยู่ให้ได้ เพราะมัน สิ่งที่ผมกำลังทำอยู่เนี่ยผมรู้สึกว่า มันคือสิ่งหนึ่งที่นักบวชเคยทำควรที่จะทำ
ครับ
แล้วก็ หลุดออกมาจากการเสพซ้อม เรื่องของการมาสู่การการนิโยคอัตตกิลมถานุโยคต่างๆเพื่ออยู่ตัวคนเดียว
อืม
แล้วก็เพื่อให้เห็นตัวเองมากขึ้น มันก็ แค่ช่วงเวลาแค่ สองสาม วันก็น่าจะมีผลอะไรบ้าง
ครับ ก็สาธุโมทนาครับ